มีใครเคยมีปัญหาใช้ Google Map แล้วทุลักทุเลแบบนี้ไหม
เลี้ยวอะไร เนี่ย โอ้ย จะชนแล้ว โอ้ย
อ่ะ หาที่ติดมือถือมาให้ได้ละ
โอ้ย ยุ่งยากจังวะ โอ้ย เบี้ยวอีกแล้ว
แล้วก็ต้องพบกับปัญหานี้
อื มอย่างเหนียวโคตรโสโครกอะ
ผมจะบอกว่ารถเก่ารถใหม่เนี่ย เขาก็วัดกันที่แค่หน้าจอ infotainment ตรงกลางเนี่ยแหละครับ
คือของเดิมเนี่ยมันก็ไวอยู่แหละ แต่กว่าเราใส่ destination ของ map ได้ โทรอะไรได้เนี่ย คือมันก็ใช้เวลานานมาก
ใช่
แล้วยิ่งบางคันเนี่ย มันไม่มี map ด้วยซ้ำ
ถ้าไม่มี Apple CarPlay หรือ Android Auto มันก็แค่รถตกยุคคันหนึ่ง
ก็คือเขาใช้ฮาร์ดแวร์คือหน้าจอเนี่ยตัวเดิมเลย แล้วก็เพิ่มกล่องเข้าไปเป็น Plug and Play ทำให้ใช้ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้
ผมดูหนัง Fast and Furious กับ ยู จี ในรถ bmw เก่าๆ
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์
ผมมีชีวิตอยู่เพื่อ quarter mile
โหมันโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ย
ดูหนังในรถได้อะ
และทั้งหมดนี้ใน Carbustion
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Carbustion นะครับ ผมอาร์ตนะครับ
แล้วผมยูจีนนะครับ
ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสิ่งของสิ่งหนึ่งนะครับ เรื่องของ infotainment system คือมันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆอะเรียกได้ว่าแบบเราซื้อรถคันใหม่เพื่อที่จะได้ infotainment แบบ system แบบใหม่ๆ
แบบใหม่อืม
ที่มันใช้งานง่ายขึ้นไม่
มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลาในรถ
ซึ่งมันก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าแบบรถทำ infotainment system สู้บริษัทมือถือทำไม่ได้
คือต้องเข้าใจก่อนว่าโทรศัพท์เนี่ยมันเกิดมาเพื่อคนจริงๆ แล้วเราใช้มันทุกวัน
เออ ใช่
เออแล้วมันเกิดมาแบบเพื่อพิมพ์เพื่ออะไรมันรวดเร็วคล่องตัว
เรียกว่าแบบเหมือน user interface มันเหมาะกับการใช้งานมาก user friendly มากกว่าแบบจอในรถอยู่แล้ว
ใช่ รถยนต์ใหม่ๆทุกวันเนี้ยทุกคนเนี่ยเขาก็จะไปทางสิ่งที่เรียกว่ามี Apple CarPlay ขึ้นมา เป็นการเชื่อมต่อระหว่างมือถือกับรถให้มันราบรื่นให้มันสะดวกสบายและหน้าจอมันน่าใช้งานมากขึ้น
รวมถึง Android Auto ด้วย
ใช่
ซึ่งนี่คือสิ่งที่รถใหม่มีให้แต่รถเก่ายังไม่มี
ยังไม่มี
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำให้รถเก่าๆของคุณเนี่ยมี Apple CarPlay และ Android Auto
แต่ว่ามันเก่าขนาดแบบจอเข็มทุกอย่างเป็นเข็มไม่มีจอมันมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะมันก็ไม่ได้ใช่
ใช่แต่ว่าที่ยุคเรียกยุคเป็นผ่านเข้าสู่โลกดิจิตอลเต็มตัวเนาะมันก็จะมีหน้าจอแบบที่ยังไม่มี CarPlay ก็คือเป็นหน้าจอเมนูของรถนั่นแหละ
ใช
มันยังใช้งานไม่ได้แต่
่
CarPlay เนี่ยยังไม่มีในยุคนั้น
อือฮึ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นรถของของผมเองก็คือเป็น บี เอ็ม เอฟ สามสิบ
ๆอือฮึ
ส่วนรถของ แอด ยู จี ก็จะเป็น บี เอ็ม อีเก้าสิบ
อี เก้าสิบ
ซึ่งเป็นจอที่แสดงผลสีได้
จอเป็นจอสีแล้ว
คือจอโอเคอ่ะ
อ่าจอโอเคอะแต่ว่าไม่มี
เออ
Apple CarPlay แต่โรงงานอยู่แล้ว
อ่า
คือเป็น iDrive iDrive สอง
ซี ไอ ซี อันแรก ๆเลยใช่ไหม
iDrive สาม ประมาณเนี้ยใช่ยุคถัดมาแล้วอะก่อนตัวแรกอ่าฮะ
อ่า อ่า อย่างของผมก็จะเป็นเอ็น
เอ็น บี ที
บี ที ใช่ก็คือจะเป็น
อ่า
iDrive ยุคถัดจากอันนั้นมาหน่อยถัดมาเลยอ่ะ
ถัดจากนั้นมาหน่อยใช่ซึ่งเราเนี่ยถามว่ามันเป็นยุคเก่ามากไหมมันก็ สองพันสิบ กว่าแล้วอะสองพันสิบต้นๆ
ใช่
ก็คือยังไม่มี CarPlay
อ่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า CarPlay interface
อือฮึ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เอามาต่อแบบ plug and play เลยนะ
ใช่
คือแบบไม่ต้องเปลี่ยนจอไม่ต้องตัดสายใช่แค่ไปใส่อยู่ระหว่างของเดิมอยู่ในคอนโซลซ่อนอยู่ในนี้
ไม่ต้องตัดสายไม่ต้องอะไรเลยอืม แล้วก็จะมีกล่องกล่องซ่อนอยู่
ใช่ก็คือไม่เห็นเลย
อือฮึ
แล้วบริษัทที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือ carplay dot me
รถมี
นะครับ คือเขาก็ให้บริการการทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วคือเขาจะเน้นไปในเรื่องของการไม่ต้องเปลี่ยนฮาร์ดแวร์
อือฮึ
แบบทำให้เป็นของเดิมๆ
อือฮึ
แต่ว่าใช้งานได้
ใช่
ใช้จอเดิมใช้อะไรเดิมๆหมดเลย
อือฮึ คือผมเห็นแบรนด์นี้มานานแล้วไม่ไม่คิดว่าจะได้เป็นลูกค้าได้ใช้บริการสิ่งนี้
เออใช่แบบเห็นเห็นใน Facebook ค่อนข้างบ่อย
คือชอบความที่เขาไม่ต้องไปยุ่งกับหน้าส่วนในส่วนของหน้าจอเลย
ใช่
มันได้จอเดิมได้อะไรเดิมส่วนคนที่ชอบอยู่แล้วก็แบบว่าเอ้ยอะไรเดิมๆที่มันแบบพอดับรถมันก็แบบดูเหมือนเดิมอ่ะ
อ่า
เออแต่ว่าภายในมันมี
ใช่
CarPlay อยู่
อ่า
เออมันเป็นอะไรที่เออผมมันถูกจริตผมอ่ะใช่
โดยที่เราจะมีปุ่ม shortcut ในการเข้า Apple CarPlay เนี่ยโดยการกดปุ่มเมนูค้างซึ่งซึ่งในในรถแต่ละยี่ห้ออาจจะใช้คนละปุ่มกันก็แล้วแต่ว่าเขาจะ
อือฮึกด home เอ้ยเมนู อือฮึ
coding
แต่อันนี้เราพูดในของ bmw ของเรา
อ่า bmw ของของอ่าจะใช้ปุ่มนี้เหมือนกัน
ก็จะใช้ปุ่มเมนูกดค้าง
ทีนี้เราก็จะมา ลงลึกกันว่า Apple CarPlay เนี่ย บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้ แล้วก็จะแนะนำให้ด้วยว่า
อือฮึ
Apple CarPlay เนี่ยมันแบบมีฟีเจอร์อะไรที่มันเหนือ
อือฮึ
infotainment เดิมๆบ้างนะ
อือฮึ
อ่าอย่างแรกก็การโทรก็คงเหมือนเหมือนกันแหละ แต่แค่รูปร่างหน้าจอมันจะเหมือน iPhone
ใช่มันจะคุ้นคุ้นเคยกว่า
อ่ามันเคยกว่าแบบมี Recent ใส่เบอร์โทรได้อะไรใช่ไหม
อือฮึใส่เบอร์โทรได้อ่ะฮะ
แต่ที่เหนือกว่าแบบมาก ๆ เลยคือ Map เพราะ Map รถ
อือฮึ
Map ติดรถอ่ะ ยังไงทำออกมามันก็แบบกว่าจะใส่ destination ได้แบบมันต้องมานั่งเลื่อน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 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อันนี้คือเราสามารถใส่ destination ในโทรศัพท์เราได้
ใช่
เสร็จแล้วเราก็ดูจอนี้ยาวเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้า Apple Map ให้ดู คือมันจะมีทั้ง Apple Map แล้วก็มี Google Map
อือฮึ
แต่ว่าเราก็ก็แล้วแต่คนชอบอะนะว่าแบบชอบอะไร การนำทางของ Google Map ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
อย่างที่สมัยก่อนคนชอบบ่นกันว่าแบบชอบพาเข้าป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึ
มันก็โอเคขึ้นเนาะ แล้วก็แบบ ไม่รู้สิ ผมว่า Google Map มันก็ใช้งานได้โอเคที่สุดแล้วอะ
ก็คือนอกจาก map แล้วอีกอย่างที่เราใช้ก็คือในส่วนของฟังเพลง
ฟังเพลง เออใช่
อ่าซึ่งอันนี้ก็รับทุกแอปเลยที่มีอยู่ในรถไม่ว่าจะเป็น YouTube Music
อ่า
Apple Apple Music หรือว่า Tidal หรือว่า
ใช่
อ่า Spotify
จุก
JOOX ก็คือใช้ได้เหมือน
Spotify
iPhone เลย ว่างั้นก็ได้นะฮะ
ใช่
การใช้งานเนี่ยก็คือแม่หน้าเมนูเนี่ยก็จะอยู่อยู่เหมือนเหมือนที่เราคุ้นเคยเลยอะไม่ว่าจะเป็น Apple Music ใช่ไหมเราก็ไปดู อ่าจะมี playlist มี library ของเราก็คือเลือกได้หมดเลย เหมือนที่อยู่ในมือถือเราเลย
อ่าแต่แต่จากที่ใช้งานจะรู้สึกว่า
ก็จะคุ้นเคยกับมาชื่อมันอยู่แล้ว
Apple Music อ่ะจะ user friendly ที่สุด ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่า Apple ทำเอง
อือฮึ
เขาก็จะทำปุ่มได้มากกว่า YouTube Music อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ก็นอกจากนี้ก็ในส่วนของ Apple CarPlay ถ้าใครไม่เคยใช้มาก่อนก็จะเห็นว่ามันสามารถเลือก Appearance ได้ว่าจะเป็นหน้าจอสว่างหน้าจอมืดเลือก wallpaper ได้ตาม iOS เรา
อืม
อันนี้ของ iOS ล่าสุด
อ่า
อ่าอันนี้ตัวเก่า อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แบบคือมันเหมือนโทรศัพท์มากมี dark mode มี
ใช่
light เรียกนะสว่างโหมด
อืมแล้วมันก็ไม่ได้มีเมนูเยอะจนปวดหัว มันก็พอแค่นั้นแหละจบ
อ่า ใช่ใช่คืออันนี้คือแบบดีมากๆอ่ะ
อือฮึ
คือเหมือนมันเหมือนเป็นการชุบชีวิตรถ
รถที่
ตกยุคของเราอะ
เออคือรถมันก็แบบเฮ้ยมันมีจอนะแต่มันทำอะไรไม่ได้
<laughs> ที่แบบ
แต่พอ CarPlay มาปุ๊บจบ
เออ เหมือนได้รถใหม่อ่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยก็เหมือนกันก็คือเขาต้องการให้เราแบบลดการจับมือถือระหว่างการขับขี่
อือฮึ
มาใช้ infotainment แทน โดยที่เราแบบเราก็สามารถที่จะหมุน knob แล้วเราก็ไม่ต้องแบบ หันไปมองโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันจะไม่วอกแวกกับถนนมาก
อือฮึอือฮึ
แล้วก็อีกอย่างที่ CarPlay Interface มอบให้พวกเราเนี่ยก็คือ Screen Mirror
Screen mirroring
ใช่
ก็คือเป็นการฉายจอ
ฉายจอจากโทรศัพท์ขึ้นไปบนจอนี้
ฉายจอจากโทรศัพท์ขึ้นไปบนจอ แต่ว่าข้อเสียของ Screen mirroring อย่างแรกเลยก็คือมันปิดจอไม่ได้
อ๋อใช่ ถ้าเราปิดจอมือถือ
แต่ว่าใช่ มันทำให้แต่ว่ามันทำให้สามารถคอนเทนต์มันสามารถ
อันนี้จะดับ
extend ได้ แบบว่าเราอยากดูหนังจริงๆบนรถเนี่ย
อ่า
ก็สามารถดูได้แต่
อืม ห้ามดูตอนขับ
ตอนขับรถ interface เนี่ยมันมันก็ดีเรื่องของความใช้ง่าย แต่คือข้อเสียเลยก็คือถ้ามันใช้เยอะจนเกินไปเนี่ย
เออ
มันก็จะ distract การขับรถ
ก็สมมติแบบเรานั่งอยู่ในรถเปิดแอร์
มันก็เป็น sense อยู่แล้ว
ก็ดูหนัง ใช่ มันก็เป็น sense อยู่แล้วจะเป็น
มันก็เป็น sense อยู่แล้วว่าเราไม่ควรดูหนังตอนขับรถ
การเชื่อมต่อเนี่ย คือมันจะมีทั้งแบบ wireless แล้วก็แบบต่อสายก็ได้
แบบสาย
คือคุณจะทำแบบไหนก็ได้ แต่เขาอ่ะจะมีสายมาให้
ใช่ เขาก็จะมีพอร์ตให้
เนี่ยก็คือ สามารถเสียบสายก็ได้ ถ้าเสียบสายมันก็ได้ชาร์จไปในตัวใช่ไหมคือมาได้
อือฮึซึ่งมันก็เนียนมากถ้าเกิดอยากเก็บสายเราก็แค่เปิดที่เก็บ
ใช่
กล่องเก็บของเนี่ยม้วนสายแล้วก็ใส่กล่อง
คือเอาเป็นว่าฮาร์ดแวร์ทั้งหมดมีแค่สาย ยู เอส บี ที่ยื่นออกมา
ใช่ต้องมี
แล้วก็อย่างที่บอกว่าการเชื่อมต่อจะมีทั้งแบบ wireless แล้วก็แบบ wire ก็คือแบบเป็นสายใช่ไหม ถ้าแบบ wireless เนี่ยต้องคือเราต้องเปิดบลูทูธด้วยเปิดบลูทูธเปิด
อือฮึ
Wi-Fi
อือฮึ
แล้วก็ต่อตัว Wi-Fi ของเครื่อง เออ แล้วก็ที่ลืมพูดไปก็คือปกติคนชอบฟังวิทยุใช่ไหม
อือฮึ
stream วิทยุมันก็ย้ายมาอยู่ในในออนไลน์หมดแล้ว ฟังพอดแคสต์
ไม่ว่าจะเป็นพอดคาสต์ต่างๆ
ฟังวิทยุอะไรเงี้ย มันก็ฟังในนี้ได้หมด
อือฮึ อือฮึ
อย่างสุดท้ายคือถ้ารถคุณน่ะมีกล้องหลังอยู่แล้ว
อือฮึ
ระบบนี้มันก็ไม่ได้interfere กล้องหลังนะ คือเขา coding พอเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย มันก็จะเข้ากล้องหลังให้เอง และพอเราใช้กล้องหลังเสร็จ มันก็จะหายไปเองโดยที่แล้วมันก็เด้งกลับ CarPlay เลย
มันก็เด้งกลับมาเป็น CarPlay
คือแบบทุกอย่างมันยัง smooth เหมือนเดิม
อือฮึ
smooth as silk ถ้าใครที่ไม่มีกล้องหลังก็สามารถที่จะติดตั้งกับเขาได้
อืมด้วย
คือใส่เข้าไปเลยให้เลย เหมือน coding เรื่องกล้องหลังให้ได้เลย
เพิ่มฮาร์ดแวร์
ก็อาจจะ
เนียนๆไปเลย
ใช่เนียนๆ
อือฮึ
smooth as silk แล้วกล้องหลังเขาโอเคด้วยนะ
อือฮึ
เออ ดูมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ารถอะไรทำได้บ้าง เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรุ่นให้นะ
อือฮึ
คือรองรับแบรนด์ชั้นนำทุกแบรนด์เลยนะ Benz บี เอ็ม Mini Porsche Audi Volkswagen Lexus Land Rover Bentley Rolls-Royce Jaguar Maserati Lambo Jeep Infiniti Cadillac ส่วนเรื่องปีอะก็คือต้องไปดูกันอีกทีว่าปีไหนเดี๋ยวเราขึ้น
ใช่ก็เป็นรายละเอียดของรุ่นย่อย
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้
ของปีที่ใช้ได้
ส่วนใครที่สงสัยก็ลองทักไปหาเขาดูก็ได้
ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยมิตรภาพสุดเพราะว่าเราไม่ยุ่งกับฮาร์ดแวร์ส่วนของหน้าจอเลย เรามีเสียตังค์เพิ่มเนี่ยคือแค่กล่อง
ใช่
และนอกจากนั้นถ้ารถขนาดในยุคที่เปลี่ยนผ่านซอฟต์แวร์เนี่ยมันรองรับ CarPlay แหละแต่โรงงานเขาไม่ให้มา
ก็สามารถโค้ดได้
ที่นี่ก็สามารถโค้ดให้มันเป็น CarPlay ได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องมีกล่องด้วยซ้ำทำได้ทุกอย่าง
CarPlay ไม่เต็มจอมาอ่ะทำให้เต็มจอได้
ใช่ทำได้ด้วย
หรือจริงๆแม้กระทั่งจะทำจอ Android เขาก็ทำได้นะ
จอแบบ touch ได้แต่แตะได้เป็น Android
เอออยากอยากได้จอแบบที่มันไม่ใช่ของเดิมอ่ะเขาก็ทำได้แต่จริงๆเขาอ่ะเน้นไปในเรื่องของการ
ทำให้ได้
ไม่ต้องยุ่งกับจอเดิมมากกว่า
อือฮึ
หรือว่าแบบอย่างอันนี้พูดถึง บี เอ็ม นะ เคยถามเขาก็บอกว่าเขาสามารถทำเป็นจอ iDrive หก ได้
อืม
จอ iDrive หก ก็คือเป็นจอใหม่ ซึ่งเป็นจอจากศูนย์อ่ะเหมือนเขาเบิกมาแล้วเขาติดให้เราได้เลย
อืมโอเค
แล้วจอ iDrive หก มันมี CarPlay อยู่แล้วไง
อ่าฮะ
เออ มันก็เหมือนเป็นของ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 ศูนย์มาเลยเออ
มา มาทั้งกล่อง
แบบเต็มๆเลย สามารถซื้อได้ที่ไหนนะฮะ ก็คือ carplay dot me ตอนนี้เขาเพิ่งทำร้านใหม่ด้วย ร้านสวยมากๆนะครับ
ใช่ และตอนนี้ก็คือมีโปรโมชั่นถ้าใส่โค้ดจากช่องเราไปก็จะมีส่วนลดเพิ่ม
อ่า ก็ใส่โค้ด Carbustion นะฮะ แล้วก็ทักไป
ผมพามาชมหน้าร้านของ West Autohaus นะครับ นอกจากเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบ infotainment ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะฮะ เขายังทำพวก Car Detailing เคลือบแก้ว ฟิล์มใสกันรอย บอกเลยว่างานล้างรถ งานติดฟิล์มต่างๆเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะครับ พรีเมียมมากๆ ซึ่งผมว่าหน้าร้านดูดี งานเขาก็ดี ลูกค้าอย่างผมเนี่ยไปทำก็สบายใจครับ สบายตา และสุดท้ายก็คือสบายกระเป๋าด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ